ดีพี่น้อง แม่มอนมาเที่ยวสวนสาธารณะเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ สวนสาธารณะ พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ่ายเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งมากับคิง เด้นางคิงข่อย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยสบายเสบยเลย สวนสาธารณะ โดนแล้วแม่มอนมาได้มา มื้อนี้ก็เลยมาเห็นเพิ่นว่าเขาสวรรค์ได้ เห็นโดยสารเขายังเขาก็เลยแม่มอนก็เลยมาพี่น้อง อันนี้ออกจากตลาดแล้วก็ ออกจากตลาดก็เลยพากันมานี่แหละ
ถือเครื่องหลายหลาย
สิมานั่งกินข้าว สิมานั่งกินข้าวอยู่นี่ถ่ายเบิ่งแม่น้ำคลองขึ้นหลายปานใด ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งแม่น้ำคลองนำกัน น้ำคลองเต็มฝั่ง แต่ว่าเสวยห่มเย็นอยู่นี่นะ มาตลาดมื้อนี้ มาตลาดสวรรค์ไซ ไปเบิ่งน้ำคลอง น้ำคลองขึ้นเต็มฝั่งเลยพี่น้อง เห็นปะ น้ำคลองเต็มฝั่งเลย เต็มฝั่งเลยน้ำคลอง ฝั่งข้างนั้นกับมุกดาหารเลยพี่น้องเด้อ มุกดาหารทางนั้น ขึ้นไปฝุ่นก็ยังนาปูยังโอ้ยแม่มอนกับหูดอกหน้าทรายหน้ายัง คำพักเพลว หลายบ้าน เห็นปะ น้ำคลองขึ้นหลายเลยเต็มฝั่งเลย เขาเจ้าก็มาเล่น เขาก็มานอนเล่นเย็นอยู่นี่แหละนี่เห็นปะเขาเจ้านอนเล่นในห่มใหม่ อันนี้ยังนอนค่ะ <laughs> ยังนอนค่ะ มาเล่นไผก็มาเล่นอยู่นี่มันเย็นพี่น้อง ไปเบิ่งแม่มอนสิกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อแม่มอนได้ยังมากิน
วันนี้ก็สิมากินข้าวเด้อพี่น้อง มีหยังแหน่แม่
กินข้าวอันนี้ป่นนั่นเนียนมะเขือใส่เห็ดเฟือง อันนี้กับตำน้ำมันสมใส่เห็ด ซื้อเอา
มันก็หมก
นี่ก็มกพื้นท้องปลาเด้อ
มีน้ำหลายหลาย
มามากินน้ำกันหมดทุกคน นี่ก็น้ำหวานแม่มอน
น้ำหวาน
หวานรสซ่อง
แล้วก็น้ำมะพร้าวขิงตักข้างๆ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเมื่อทุกคนเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ อยู่สวนพารณะพี่น้อง
อืม
มาเที่ยวสวรรค์มื้อนี้มาเด้อเพื่อนๆทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยหิวข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวเช้า
ข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสิบเอ็ดโมงแล้วบ่แม่
ยังเหรอสิบเอ็ดโมงเที่ยงล่ะ มาเด้อน้องๆทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทย กินน้ำเอื่อยเด้อลูกๆหลานๆเบิดทุกคนเด้อ กินน้ำกัน ตำหอยส้ม
เจ้าว่าตำใส่เห็ดบ่
แล้วก็จะมาตำใส่เห็ด อันนี้ก็ป่นมะเขือใส่เห็ด อันละสองพันกีบสามอันห้าพัน สามถุงอันนี้ห้าพัน อันนี้สิบพัน เขาห้าพันบุรีสามพัน เจ็ดสิบกว่าบาท แปดสิบบาทแล้วเงินลงละ แปดสิบบาท เมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อยไกล จากบ้านไปม่อนไม้ไกล
รถก็เที่ยวหลายอีก
เมื่อยเขาเลาะตลาดก็เมื่อย แล้วสายยายเนี่ยนะว่ามีไข่คือเห็นมีมีแต่พื้นท้อง
เป็นนายหนึ่งไปจัก
พื้นท้องปลาเพาะ ปลาหนัง น้ำคลองเต็มฟังเลยพี่น้อง หลายๆ ดนแล้วไม่ได้เข้ามาหลายเดือน สวรรค์ปกเปิดเป็นปกติแล้วสวรรค์น่ะ บาดนี้เซโน พื้นที่แดง
อาจารย์เจโน่จะบอกขึ้น
บาดนี้สวรรค์ย่านเซโนได้พี่น้องแต่ก่อนแต่ก่อนน่ะเซโนย่านสวรรค์ บาดนี้สวรรค์สวรรค์ย่านเซโน
ลมเย็น
เย็นเย็นห่มเย็น ท้อง กินท้องปลา กินข้าวปลาวิยังใส่เนาะพี่น้อง นางปูใส่ กินกับพื้นเลยเด้
นางเขาเครื่องบนบนนาง
ง่ายๆ เพิ่นบ่ให้นั่งปลาหญ้า ปลาหญ้าเพิ่นบ่ให้นั่ง นั่งนี่แหละ ง่ายคิดว่าบ่มีไผ เพราะว่าจะไผแบบ มกไข่ใส่ตื้นมันก็แบบ จะเป็นฟองจะเป็นฟอง แต่มกมีมกมีมกมีอยู่เนี่ย เขาก็ขาวขาวเขาใหม่ มากินข้าวสวนสาธารณะนะแม่เด้อเอเด้อแก้ว ลูกเอ็มมามาเด้อ มาเที่ยวเมืองสวรรค์นะแม่เด้อ
ถ้าเพื่อนอย่างนี้นะ
กินข้าวกินข้าวแบบธรรมศาสตร์สวนสาธารณะ ลูกทางไป อยู่บ้านก็เซ็งพี่น้องเลย เมื่อยมันขับรถมานี่ก็เมื่อยเมื่อยบืนมาก อยากให้พี่ให้น้องเห็นบรรยากาศใหม่ๆเนาะ จำเจอยู่ในเฮือนหลายก็เบื่อ <laughs> เซ็ง
เอาค่ะค่ะ
เบิ่งนะ
อะไรแบบ
เอาชิป ชิปเราอย่างพอดี
คนปลาเราเห็นหมกปลาเราเห็นแซ่บ
แซ่บหมกปลา แต่เหมือนกันแซ่บ เป็นบรรยากาศ ไม่กินข้าวเช้า คนยังก็ต้องกินกับกินกับกินหา คนร้านมาแต่เช้า
ตอนเช้าบ่ค่อยอยากปานใดดอก
แต่เช้าแล้วก็อยากเขา สวยๆสำเนียงกินพอดี แล้วตก ดูหมูนี่ ผมเสียกระดูกหมู ลืมซื้อตีนไก่
สำหรับไปซื้อจากมาอีก
จากตลาดมานี่ก็ไกลเติบไปพี่น้อง เป็นโลพอละ โลสองโลพอละ ตลาดใหญ่มันมีขายหลายเครื่องขายหลายพืชน้ำกิน ของกินก็ถือถือกว่าเซโน ปลาทูเซโนน่ะโลเศร้าหาพัน อยู่สวรรค์โลสิบห้าพัน
รู้จะหา
ลืมตั้งลืมตั้งสิบพันพุ่น อาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องทิ้งยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย